ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรัก
เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม เขตTเคสายและนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการ เชื่อม intro กับวิดีโอของเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันว่าทำยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะสอนอย่างอื่นด้วยนะครับ เพื่อเสริม เข้าไป store เลยนะครับ เข้าไปที่พิมพ์ว่าแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้ก็สามารถดูได้นะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วดูได้ ที่ยังไม่รู้ดูดียิ่งดูดีเลยนะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถเลือกเวอร์ชัน แต่ผมเลือกเป็นอันนี้ครับเพราะว่ามันตัดต่อดีนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ เป็นภาษาไทยก็โปรแกรม ตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วเขาถามว่าอ้าวแล้วใช้ยังไงล่ะ เราก็เข้าไปที่ตัวแอปมันเลย รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำค้างเอาไว้ นี่ครับ เรามาดูกัน แอป1 2 3มาแล้ว ในแอปนี้ครับก็จะมีการแก้ไขวิดีโอสไลด์โชว์นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอสดๆเลยนะครับ แถมยังมีแอปที่แนะนำด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำวิดีโอตัดต่อระหว่าง intro กับวิดีโอของเราเองนะครับ เราก็เข้าไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ และเราต้องเลือกของ intro ของเราก่อนนะครับ เราไม่สามารถไปเลือก วิดีโอเรามาก่อน เพราะว่ามันจะแบบ ไม่นี่มันจะแบบ วิดีโอจะมาก่อน intro นะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอมาวิดีโอไหนก็ได้ แต่ผมยังไม่มีวิดีโอนะครับ ยังไม่ทำ ก็มาดูกันเลยครับ เนี่ยแล้วก็ นี่ จบ การจะบันทึกเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ วิธีที่เราจะบันทึก มึงหยุดทำงานอีกแล้ว เกลียดมึงก็เพราะงี้นี่แหละ ชอบหยุดทำงาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บันทึกตรงไหน เดี๋ยวไม่ได้ค้างไว้ใช่ไหม น่าจะลบรูปใช่ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะบันทึกนะครับ ถ้าเราจำรูป Play Store ได้นะครับ เราก็ทำได้ วิธีบันทึกนะครับ อยู่ด้าน มาดูอันนี้ให้จบกัน เนี่ย ด้านมุมขวาข้างบนนะครับ นั่นแหละครับ จะเป็นที่บันทึกนะครับ ทุกคนอาจจะถามว่า ผมใช้แอปอะไร ในการ ถ่ายหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอนะครับ นี่ครับ เข้าไปใน Play Store และกากบาททิ้งก่อน แล้วก็ไปที่พิมพ์ว่าแอปถ่ายหน้าจอนะครับ นี่ครับพอจะมีหลายเวอร์ชันหลายอย่างนะ แต่ผมเลือกใช้เวอร์ชันนี้เพราะว่าแบบ ใช้เรื่องนี้เพราะว่ามันดีนะครับ เคยใช้อยู่นะครับ ก็สามารถบันทึกหน้าจอได้ ถ่ายรูปหน้าจอได้นะครับ แล้ววิธีการลงวิดีโอของเราล่ะ เราเข้าไปใน YouTube นะครับ นี่ครับ พอเราเข้ามาใน YouTube เราต้องรอก่อน แล้วเราก็เข้าไปในนี่ครับ แล้วเราก็เข้าไปในที่ว่าเป็นรูปกล้องนะครับ เอาง่ายๆครับ นี่แล้วเราก็เลือกวิดีโอของเราไปเลย นะครับ แล้วก็สามารถลงชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูไปเลยดีกว่า เนี่ยผมก็เลือกเป็น intro ไปก่อน เพราะยังไม่มี เราก็ลงชื่อคำอธิบายอะไรของเรานะครับ แล้วเราก็ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ ถ้าเราอยากจะลง YouTube นะครับ แล้วก็กดด้านมุมขวา บนไปเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปกันเป็น ผมก็ต้องขอจบคลิป กันเท่านี้ครับ ส่วนคนที่ชอบใจหรือถูกใจครับ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยครับ สำหรับคนที่ยังไม่ชอบวิดีโอนี้ก็ ช่วยแสดงความคิดเห็น เพื่อที่ว่าผมจะได้เอาไปปรับปรุงด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ